รู้จักอุบัติแต่เชอปติเทเทนูไหมมึงอะ
To cheese or not to cheese?
เย้ ลีโอขอโทษ
Let's go.
อ่าผมรอบนี้จะเล่นทีมทำการแฟร์ผมจะ
อืม
พิมพ์เลขเออพิมพ์ A กับ B ไว้ซึ่งจะให้พวกคุณเลือกหนึ่ง สอง สาม สี่
อ่า
ห้ามซ้ำกันซึ่งมันจะถูกสลับไว้เรียบร้อยว่าหนึ่งหนึ่งคืออะไรสองคืออะไรสามคืออะไรสี่คืออะไรโอเคป่ะ
อืม
อ่ะอ่ะฮะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้คนทุกคนเห็นก่อนว่าผมไม่ได้โกง
อืม
หนึ่งเอ๊ะพิมพ์ใส่ไหนดีวะเนี่ย
อ่ะฮะ
ก็ในแชทล็อบบี้แชทก็ได้
อ๋อ ไหนวะแชทล็อบบี้อ๋อซ้ายมือมันก็เห็นอ๋อยังไม่โอเค
เออ ก็ยังไม่กด enter ไง
อ่า
อ่ะ
อ่าล็อบบี้
อันนี้
ว่าไป
แชทนะ อ่า
เสร็จแล้วเหรอ
อืม
อ่า มีเลขหนึ่งถึงสี่
อ่ะ
อ่ะใครจะเลือกก่อนเอาตามลำดับน้องก๋วยเลย
อ่ะมา
หนึ่งสองสามสี่เลือกไว้
เอาเอาสอง
เอาสองโอเคเดี๋ยวพี่เจนเตอร์บอยทีหนึ่ง
สอง
อ่ะต่อไปใคร
ผมเอา สี่แล้วกัน
สี่
สี่ป่ะ ผมก็เหลือสามมาดิ
สามกับหนึ่งเลือกเอาเลย
ผมเอาหนึ่ง
เอาหนึ่งนะ
เออ
enter นะ
เออ
<laughs> ใครเลือกใครเลือกสามนะ
อ้าวหนูอยู่กับพี่ฟุกอะ
ผมผมผมอยู่กับลุงผมอยู่กับลุง
เออ
ผมเบอร์สี่
โอเค
เบอร์สี่โอเค
โอเคมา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 
โอเค
อ่าพี่แซมอยู่กับผมมาพี่เราแต่ผมพี่เดี๋ยวสีแดงเราอยากเล่นสีแดงทางนั้นผมให้เอาสีอะไรดีฝั่งนั้น
ใช่ใช่ใช่
สีอะไร
สีเขียวก็ได้
อ่าสีเขียวโอเค
อ่าฟุกชอบเขียวอ่าเรา
มา
เออ
ไปทีมาเทพแซมเราต้องใช้ฝีมือเราเดี๋ยวผมเปลี่ยนด่านก่อนลืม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 เปลี่ยนด่าน
มามา ได้ แล้วเราจะใช้ฝีมือทั้งหมดที่เรามี
ใช่ใช่
ลุมกระหน่ำเขา
อุ้ยด่านนี้
อืม
อืม
มองหมดยังเลย
อือหือ
โอ้
สมรภูมิเดือด
ไม่เอาแบบที่ตกทะเลอ่ะมีไหม
โห
อืมแมปที่เป็นสีเขียวที่เป็นกรอบรอบๆอ่ะ
เออเออแบบไม่ไม่เอาตกทะเลอ่ะ
มันจะ
อืม
เฮ้ยมันต้อง
อันนี้ตก
มันต้องมีตกแล้วก็อย่าเพิ่งเล่นขอบดิ
มันเห็นแล้วมันอยากตีอ่ะ
ว่ามา
อืมคุณก็ปาระเบิดใส่ก็ได้
เอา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 
อ่าโอเคไป
เออยิงไงก็ได้
เรดี้ไป
อันนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเค
เออ
ผู้สาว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 
ผู้สาวผู้สาวผู้ สาว
ready ready
ผู้สาวผู้สาวเออ
มาดิ
เอาว่ะพาเป็นทีมมาละ
เราต้องจัดการสู้เขา
พี่ลีโอขอกลับมาคืนทวงบัลลังก์
อืม
ยึบ
ไหน
เอาแล้
Extra, extra, read all about it.
ว
อ่า
ปึ๊บ
วิกรรมการเป็นแดงกับน้ำเงิน
This is crackers.
เฉยเลย เฮ้ย
ก็คือหนูอยู่น้ำเงินใช่ไหม
ใช
ใช่่
อืม
เฮ้ยลุงเห็นเห็นเห็นไอ้ลิกไหมอยู่ข้างรถถังอะ
เอ ตรงนั้นมีใครนะอุ้ยอยู่ใกล้ตัวผมเลยผมไม่กล้าทำน้องกลัวน้องทำผม
อืม
เปิดก่อนเดี๋ยวเขาจะสวมอีกเลย
เคยกลัวหนูด้วยเหรอ
เออ เอาพูดขนาด
เห็นพูดอย่างเงี้ยตลอด
ไม่กลัวละไม่กลัวละ
หนูโดนคนแรกตลอดอย่าทำ
น้องก๋วยไหนลองเรียกพี่ลีโอสิครับ
โอ้ลมแรงอยู่นั่นน่ะเทพลง
โอ้ ยพี่ลีโออย่าโดนหนูเลยนะ
Mild or mature?
ลมแรงนะ
เออ
เฮ้ย
เออเออ
เอ้า
โอ้ยเกือบแล้วโอ
โอ้ย
้
โอ้
ยตุ
โอ
ย
ยหัวตัวเอง
้ยเกือบแล้วเออ
อะไรวะ
Just you wait.
อุ้ยรถแค่นั้นเองเหรอ
อีกนิดเดียว
อะไรวะมันเบาจังวะระเบิดป่ะ
มันไม่เจ็บมันไม่เจ็บมันไม่เจ็บระเบิดเนี่ยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
Grab it.
พี่แค่หนูพี่แค่หยอกนะ
ทักทายทักทายเฉย
แค่หยอก
โอเคค่ะ
ใช่ say hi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 
โอ้เข้าใจแล้วค่ะพี่ดีโอ
Let's go.
เอ
อ่
แล้วเป็นตัวนี้ด้
อ
า
โอ้ย
วย
แบกเกมแม่งเลือกได้ดีมากเลย
เลือกเอาซ้ายหรือขวา แต่ถ้าไปเก็บ supply หน่อยก็ดีนะ
เฮ้ย อืมใช่ใช่เก็บสะพายก็ดีนะ
อืม บินไปเก็บ supply ตรง
นี่แน่โอ้โหเต้นเต้นเต้นรอ
หน้าลีโอที่ทำเมื่อกี้
อื
อื
ม
ม
เราต้องเชื่อทีมเดียวกันสิเออ
สนใจปะจ๊ะ
I'm out of here.
อืมหนูอย่าไปเชื่อเขาสิ
See ya.
ไม่เชื่อได้ไงก็ทีมเดียวกัน
เออ
อ่าอ่าเหรออ๋อ
เนี่ย
เออยังไงยังไงสิ เลยแล้วเลยแล้วเลยเลย
ค่อยๆจอดนะค่อยๆจอดนะโอเค เก็บ supply ก่อนเก็บ
You're mildly annoying.
supply ก่อน
Got it.
อ่า
โอ
จะทำอะไรอ่ะทีเนี้ย
้
อ่ะ
คิดแผน
อ่ะจะทำอะไรทีนี้
สเปคปลายอีกรอบค่ะ
อ่ะ spacebar อีกรอบหนึ่ง
อืม
จะหมดเวลาก่อนนะน่ะเออ
เออคิดด
เลือกเลือกเลือก
Come on then.
ีๆ
อาวุธเลย
ลูกลูกซองปะหรือว่าเทียนพรรษา
เนี่ยเต้นรอนี่เนี่ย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 
เจ้าเทียบภาษาเลยเหรอ สิบวินะสิบวินะสิบวินะ
ไม่เทียนพรรษาเดี๋ยวหนีไม่ได้เออสิบวิ
Quickly!
เอ้ยกำนันกวย
เฮ้ยเฮ้ยกำนันก๋วย
อ้าวไม่ กำลังจะบอกว่าให้เล็งสูงกว่านี้หน่อยนึง
อ้าวว่าไงน้องกลก๋วย
ติดยอด
Vehicle incoming.
น้องกลก๋วยเหรอน้องกลก๋วยเจอกันน้องกลก๋วยเอ๋พาพี่โอถึงที่เลยนะ
โอ้ยอะไรครับนั่นนะโอ้
โอ้
โอ
โห
Yes, sir.
อะไรกันน่ะ
้ย
เจ็บแซม
เกินไป
ตีติดยอดเนี่
ฝากข้างหลังด้วยนะครับพี่ทักทายระเบิดก็ได้พี่ข้างหลังนะ
ย
I'm out of here.
เดี๋ยวจะเอาตัวนั้นก่อนเอาตัวนั้นก่อนไหม
โอ้โห
ลดน้องก๋วยนิดนึงก็ได้นะจะได้จะได้ตายพี่แซมในตัวซ้ายที่เจ็บเจ็บตาต่อไป
อย่าท
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
ำอะไรอ่ะ
โอ้โหแซม
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เดี๋ยวได้ของใหญ่
เฮ้ย
โอ้ไม่โดนโอเคเฮ้ยอ๋อมัน
ไม่โดน เฮ้ยเอาเลือก
โอ้
ต้องเล็ง
ได้พี่แซม
โห
พี่ผมแนะนำเอาแม่งเลยพี่
โอ้
สนุกเลยทีนี้ผมอยากเห็นว่ะ
เออ
โอ้เมื่อกี้โคตรน่ากลัว
เอาเลยพี่จริงๆพี่เอาตอนนี้เลยพี่
เดี๋ยวนะ
ผมบอกเลยว่าไฮไลท์เลย
ผมดูก่อนผมดูก่อนผมดูก่อน
Do something.
ดูอะไรอะ
โอเค
แซมคิดดีๆ
ขยับไปขยับไปเอาว่ะมาแล้วว่ะ
ไม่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 นะไม่นะ ไม่นะ
ขยับพี่ขยับมาพี่ขยับมา
ไม่นะ ไม่นะเจ้าแซมไม่
Boom!
อย่า ฉายแล้วแสงเออ
Perfect.
โอ้ย
ฉายแล้วแสงเผาไหม
แปดสิบเลยเหรอ
โอ้ฉายแสงแล้วแบบ
โอ้โหตัวแดงตัวแดงตัวแดง
โอ้โหเสียวมาก
Sí, señor.
โอ้เขาเขาเขาไม่ตกว่ะ
อุ้ย
โอ้โห
มีคนแอบอยู่ในพีระมิด
โอ้โหแล้วไม่ตกเลยอ่ะ
อุ้ยเขาถืออะไรอ่ะมองไม่เห็นแหละได้ยินแต่เสียงก็แก๊กก็แก๊ก
Adios.
เฮ้ยเฮ้ยเขาออกมาแล้วเขาออกมา
เฮ้ย
แล้ว
Careful now.
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ๊าย
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
บาย
โอ้โห
Cuidado.
คิดไปทำไมวะ
โอเคกูก็ไม่รู้อยู่ในนั้น
คิดไว้ทำไม
เห็นไหม
ไม่ได้จอดหรอก
ผมบอกแล้วมันเห็นมันก็น่าตีใช่ไหม
An intruder.
ไม่มันตีได้อยู่ถ้าเริ่มอย่างเงี้ยมันผ่าไปสักเธอสองเธอแล้วไง
คิดไปทำไม
เออ วิตอนนั้นเหลือยี่สิบอะผมว่าผมต้องจัดการยี่สิบแล้วแหละ
ยังไงดี ยี่สิบเหรอ
ไม่ อย่าอย่าทำน้อง
ลุง ขับฮอไปตีไอ้ลิกที่มันอยู่ตรงรถถังน่ะคันเดียวน่ะมัน น่าตีมากเลยนะ
เอาจัดจัดให้ดิรออะไรอ่ะไปดิลีโอมาแล้ว
เออ ไปเลย
ลีโอ
แล้วก็
ลีโอในดัด
ตี
มา
โอ้โห
ตีเสร็จก็ขับฮอหนีเลย
Hey, fromage.
มาแล้วจะจอด
เออนั่นแหละสวย
มึงอยู่ไหนไอริกแอนมอร์ตี้
โอ้โห
ใช่ ไอ้ลิกน่ะตีมันเลย
อย่า ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์จะทำผม
คือนักวิทยาศึกเหรอ
ไม่ได้ทำอะไรผิด
จอดจอดฮอดีๆนะเดี๋ยวขึ้นไม่ได้
อ้าว
ขยับขยับรถถังก่อนก็ได้ขยับรถถัง
โอ้โห
เฮ้ยมึงใช่ไหมตะกี้ทำเพื่อนเราอ่ะ
เออ ตีตีมัน
ไอ้ริก
ไม่
เออเออสวยตื้อ ดื้อตื้อดื้อ
This is going to be brilliant.
อ้าวอ้าว
Brilliant.
ออกมาทำไม
จะบินหนี จะบินหนีไม่ทันแหละตัวเอง
ออกมาทำไม
โอ้โหอยู่ริมริม
เอาเอา
ริม
ระวัง
เอาระวังระวังตกนะระวังตกนะ
ริมอ๋อระวังร่วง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 
ระวังตกนะ
ระวังร่วง
อ้าวหนูอยู่นี่เหรอ
ใช่ ริมริมเนี่ย
โดนฉายแสงนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โห
ก็ว่าบินต้องบิน ละ
See ya.
ไปแล้วเว้ยไปละว่า
นิ่มๆนะนิ่มๆนะ
Watch it.
โอเค เอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หนู พี่แค่หยอกเฉยๆ
โอ้โห หยอกบ้า เลือดเหลือยี่สิบ
หนูพี่หยอกเฉยๆหนู
เขาเรียกหยอกแล้ว
หนูจริงๆ เนี่ยเนี่ยพี่พี่พี่ยอมรับผิดแล้วเนี่ยอุดหูไปแล้วเนี่ย
เออ
อ้าอย่าทำพี่ อ่ะขยับขยับขยับ
เราดูหน้าแบบหน้าโกรธนักแบบ
เฮ้
หน้าโคตรโง่
ย นะ เออกดนะ
เอาเลย
Catch!
จัดการ
เอานี่เอาเรียบร้อย
ไม่เดินหนีเดินหนี
บอกระเบิดเฉยเลย
อ้าวสวัสดีจ้า
อ้าว
I'll get you.
สวัสดีจ้า
อ้าวยังไงครับเนี่ย
สวัสดีจ้า
Vehicle incoming.
ตั้งใจหนูรู้ทำไม่ถึงการ
เฮ้ย
อ๋อรู้เท่าไม่ถึงการโอเคโอเค
ใช่
<laughs>
โอเ
ไป
โอ้โห
ค
เออ
แล้วเหลือเจ็ดดูดิ
หนูรู้เท่าไม่ถึงการเหรอ
ไหนลองรู้เต้าไม่ติดการสักหน่วยสองหน่วยดิมีอะไรเป็นฝากน้องเขาหน่อยไหม
เออ อ
เอาดิวสกิดหนูก็พอ
ืม
โอ้โห
อย่าตี
อ่ะ อ่ะอ่ะยังไงนะเราอ่ะยังไงนะ
ฮะฮะฮะ
เอาตายเลยดี
ฮะ
อ่ะอ่ะ
กว่า
อย่าตี
เออยังไง
อ่ะ
หนู
ยังไง
ยังไงนะเราอ่ะ
เออยังไงฮะ
ทีหลังอ่ะอย่าดื้อเข้าใจไหม
Go away.
แล้วหวดอย่างแรงอ่ะสามสิบอ่ะ โอ้โหโหดจัด
ตีแรงเกินไม้อ่ะ
อืมตีแรงมากอ่ะ เอ๊ะ
อ่ะ เหลือคนละหนึ่งละสองแล้วตอนเนี้ย
อืมอืม
อืมไม่รู้อะไรอยู่ในนั้นทำอะไรนะก็ทำอะไรนะ
อืม
มองไม่เห็นเลยก็ทำอะไรวะน่า
อืมทำอะไรดีนะ เมื่อกี้ทำอะไร
กู กูว่าแล้วไง
เมื่อกี้ทำอะไร
กูว่าแล้วไง
เมื่อกี้ทำอะไร
กูว่าแล้วไง
เมื่อกี้ทำอะไร
นี่ลีโอเองลีโอเอง
Cheese.
ลีโอไหนไม่รู้จัก
หัวหน้าแห่งนินจา
My owl is pleased.
ลีโอ
Brillante.
โอ้ย
นึกว่าเล่นเบสบอลอยู่
เออ
For cheese, a jolly good
หวด
นี่เหี้ย
fellow.
กันไม่พัก
กูนี่กูเต่าหรือกูตะภาพน้ำวะเนี่ยแหมลงน้ำไม่พักเลย
ลีโอเขาอยู่ที่เดิมแล้วลีโอไป หวดเขา
ได้เลย
Time to get this wheel of
คืนได้แล้วนะ
ได้เลย
cheese rolling.
มึงเคยเจอเต่าบินไหม
เต่าบิน
เรียกแม่สิลูกแม่จ๋าแม่จ๋า
Precisely.
ตาบิน
หัวทีมหัวทีม หัวทีม
Ándate con ojo.
อ่าสวย
Hey, fromage!
มันยังไงสิ
สเต็ปเดิมเลย
เฮ้ย
โอ้ย ติด
This is going to be brilliant!
อ่า
มันยังไงสิมันยังไงสิ
สวย
ผมอธิบายได้เมื่อกี้มันเป็นอุบัติเหตุ
เออเออ
เออ
มันเป็นอุบัติเหตุเมื่อกี้
เอ อ
เมื่อกี้มันคืออุบัติเหตุ
เออ
เลือกเอาระหว่างช้างสิงห์และลีโอชอบอะไร
ลีโอ อุบัติเหตุอุบัติเหตุ
ฮะ
ใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน
อุบัติเหตุเหรอ
Time for a good grilling.
อุบัติเห ตุใช่
รู้จักอุบัติเชอปฏิเทเทนูไหมมึงไง
To cheese or not to cheese?
มัดพระเจ้า
เย้
เอ้า
อ่ะติดรถถัง
Lo lamentarás.
ลีโอขอโทษ
โอ้แต่ลดไปตั้งสามสิบเลย
ลี
ลีโอ
อะไรนะ
โอขอโทษลีโอขอโทษ
Let's go.
ลีโอ ลีโอไม่ต้องห่วง
มีโกดักอยู่ ขวา
อืม
ยิงย้อยไปเลยยิงย้อยไปเลยยิงย้อยไปเลย
อืม
ไม่อย่าอย่าย้อยอย่าย้อยอันตราย
อืม
เฮ้ยเราต้องโชว์ฝีมือ
อันตรายอันตราย
อืม
ในการคำนวณเลย
ได้
อันตรายอันตรายอันตราย
ได้ เราต้องโชว์ฝีมือในการคำนวณนะ
ไม่ได้ไม่ได้มันอันตรายไปมันอันตรายไป
เออคำนวณยิงย้อยเดี๋ยววะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละคำนวณ
เอ
อืม
คำนวณ
นั่นแหละคำนวณคำนวณอย่างแม่นยำ
อดีดีดี เออเออนั่นแหละไปไปไป
เล็งดีๆเล็งดีๆเอาตรงหัวเลยตรงหัวเลย
อ่า
เออ
เอ
เออ
อ่
อนั่น
เออ
านั่นแหละเน้นเน้นเน้น
แหละ
เออ
เน้นเน้นเน้น
เอาเลยกดเลย
ใช่เหรอมันคืออะไรอันเนี้ย
เอ้ยยิงเลยยิงเลย
เออ
พี่กำลังหลอกให้หนูยิงเล่นวะเนี่ย
เ
ยิงได้ยิงได้ยิงเลย
ไม่เชื่อไม่
ออ
ยิงเลย
เชื่อทีมเดียวกันอีก
Bum.
มาเป็น
รับไปหนึ่งหน่วย
Ah.
โอ้โห
เอออุ้ย
โห
You'll regret that.
โอ้โห
อ้าวมาเสิร์ฟถึงที่
สามสิบ
Ready.
จัดไปโกดัก
บายบายอีกแล้วเหรอ
เปลี่ยนของเล่นเราต้องมีของเล่นหลากหลาย
I'm out of here.
ไปไหนวะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมต้องผมต้องมาช่วยผมต้องมาช่วยลีโอก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวยมาก
โอ้โห เดี๋ยว
ต้องขยับรถถังมาข้าง หน้าขยับรถถังมาข้างหน้าเออ
Reporting for duty.
ไม่
ลดลงลดลงลดลง
ไม่นะ
อ่า
เอ๊ะ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้
<laughs>
เอ
า
อหน้าข้าวหน้าเป็ดติดข้าวหน้าเนื้อ
ไม่ไม่ไม่
It's magic.
เออ
Espera y verás.
สวัสดีจ้าพี่ลีโอ หนูตีเขาไม่ไปจ้ะ
ไม่มึง งานนี้ไม่มึงก็กูแล้วดูได้เนี่ย
Listo.
พี่ลีโอจ๋าขอโทษจ้ะ
เออเดี๋ยวนะ
เอ๊รถถังมันก็จะระเบิดอยู่แล้วนะ
เออ
ถ้ามันมีอะไรสักอย่างสะกิดตรงนี้รถถังก็น่าจะระเบิดมั้ง
เอ
เออเออพี่พี่ลิกพี่
เนาะ
อ
ลิกพี่ลิกรอก่อนพี่ลิก
พี่ตายหมดเลยตรงนั้นน่ะ
Aclárate.
แน่จริงก็ยิงมาดิ
อืม
Adiós.
วะ ยิงก็ยิงมาดิวะไอ้เล็ก กลัวมึงที่ไหนเล่า
เออ
มึงยิงมาเลยมึงขนมาทั้งกองทัพกูให้ทั้งกรมเลยมา กูมีแค่สองลังอ่ะมึงมากรมหนึ่งกูมีสองลังอ่ะมาดิ
เอาไปเล ย เออ โดนปะวะ
อย่าอย่าระเบิด
Are you crackers?
โดนโดน
อย่าระเบิด
ระเบิดระเบิด
อย่า
ทนเรายังทนอยู่
ระเบิด
เฮ้ยเราเรายังอยู่เรา
ระเบิด
An implouder.
ยังอยู่ได้
โอเค
โอ้ไม่ระเบิดโอ้ย
สวย บิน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 ขึ้นไปตบบินขึ้นไปตบมันบินขึ้นไปตบมัน
Hey, fromage!
มามึงมาดิ
บินขึ้นไปตบมันเอารถออกก่อนเอารถออกก่อน
This is going to be brilliant!
โอ้โห
Way!
โอ้
สวยสวย
มา
สวย
ว่ายังไงสิ ยื้อเอ้า
¡Qué aburrimiento!
อะไรอ่ะ เอ้า
Supplies!
ลงจากรถแล้วมันหมดเวลาเลยอ่ะ
เกิด
เอา
อ๋อโดนรถเมื่อกี้พุ่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ลีโอขอโทษ
เฮ้ย
น้องกวย
เขาเก็บได้อะไรวะเนี่ย
มีอะไรอีกไหมมีอะไรไว้สาดไปตรงตรงนั้นน่ะไอ้ missile อะไรก็ได้ที่มันล็อกเป้าอีกอ่ะอีกอันนึงอ่ะ นี่ไม่ใช่เหรอที่มันเขียนว่า air strike อ่ะ
มันยังไม่มี
ไม่มีเออ
air strike ตรงอ่าเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยหนูอย่าไปเชื่อเขา
ยังไม่มี
ข้างล่างสีเขียวโอ้
อย่าไปเชื่อเขาหนูอย่า
เออ
โหทีมเดียวกัน
ไปเชื่อเขา
See ya.
มีไม่ใช่เหรอ
หนู
บินมาเลยลูกบินมาเลยลูกมาอยู่ด้วยกันดิลูกไป
หนูหนูอย่าไปเชื่อ
มา
โอ้โหกระจุกตรงนี้
เขา
เออมาอยู่นี่หมดเลย
หนูอย่าไปเออนั่นแหละหนู
เออ เออนั่นแหละนั่นแหละดี
นั่นแหละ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 
เออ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 
ตกลง ตกลงเขาอยู่ข้างใครวะเนี่ย
เออ
Reporting for duty.
เออ เออ
เออนั่นแหละหนู
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
You're mildly annoying.
หวดไปเลย
เออ
หวดไปเลยใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกเดินไปใกล้ๆใกล้ๆเชื่อ
นั่นแหละหนู นั่นแหละหนู
นี่
พี่
นั่นแหละนั่นแหละหนู
นี่พี่ลีโอเอง
นั่นแหละนั่นแหละ
พี่ลีโอเองใจเย็นใจเย็น
เอาเลย
นั่นแหละหนู
หวดเอ
Ah.
เออ
อ
นั่นแหละหนู
นี่ไอ้ตัว
No. Fatality.
แฮตทริกแฮตทริก
ติดไปด้วย
ทีเดียว เฮ้ยพี่เจ้า
อ่า
เกี่ยวคอกันเกี่ยวคอกันไป
อ่าอ่า
พี่ผมฝากด้วยพี่
I'm out of here.
อ่าสวัสดีจ้ะหนู
Careful now.
มันติดไปด้วย อย่างชอบ
สักหน่อยไหมสักหน่อยไหม
โอเคโอเคโอเค
เออ
น่าจะหลบได้อยู่
หลบอะไรอ่ะ
เอ่อ หลบอันนี้ไง
โอ้โห
เออกระเด็นพอดีใช่สวยพี่เนี่ยขึ้นขึ้นฮอขึ้นฮอ
เจ็ดยิง ยารอ
สาม สองหนึ่งปุ๊บ
โอ้
โป้ไปเล
ว้ายล่วงเลย
ย
Remember me?
เย้
Victory!
ดีนะตอนเมื่อกี้รีบเอาเชือกมัดตัวไอ้นี่ขึ้นมา
โอ้
หาเกิน
ยังชอบ
หวดทีเดียวไฟสองเลยจ้ะ
โอ้ โคตรเหนื่อยเลย
ไม่ใช่ความผิดหนูความผิดพี่ลีโอ เกี่ยวคอพี่ลิกทำไม